นี่อะไรอะ เห็ดมิลคารุ มิลคารุน่าจะแปลว่าแป้งเห็ด เห็ด ทำเหรอเห็ด ภาษาอีสานทำ เห็ดมิลคารุทำแป้งไม่ใช่
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ อยู่เกาหลีมาได้วันที่เท่าไหร่นะ4แหละ เออวันที่4แล้วค่ะ ก็ สามีนะคะก็ได้ไปทำงานเราก็อยู่ที่บ้าน เออทำอาหารไทยก็พวก เขาเรียกว่าอะไรอะ วัตถุดิบก็ยังไม่มีอะค่ะก็คือยังต้องออกมากินอยู่ <laughs> จริงๆก็มีแหละมีแค่ไข่แล้วก็หมูสับตอนนี้ก็คือทำได้ไข่เจียวใช่ไหม แต่ว่า <laughs> เดี๋ยว วันนี้ยังไม่อยากกินไข่เจียวอยากมาแบบว่าดูรอบๆบ้านนะคะว่าละแวกบ้านเนาะว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ วันนี้ต้องไปซุปเปอร์ค่ะ ไปสำรวจราคาน้ำอะไรอย่างนี้ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้อยากจะไปไดโซะด้วย แล้วก็โอลิฟยัง เอ้ยไดโซะเพิ่งไปเมื่อวาน อยากไปโอลิฟยังค่ะ ไปดูเพราะว่าที่ปัดแก้มหมด ใช้มานานมากแต่ว่าหมดเพิ่งมาหมดที่นี่นะ แล้วก็เราก็ต้องไปดูเอง โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็ไปกินข้าวก่อน กินข้าวเที่ยงนะคะ แล้วก็ ไปที่ โฮมพลัสอยู่แถวบ้านนี่แหละ โอเคค่ะ ไปดูกันว่าวันนี้จะทำอะไรกันบ้างนะคะ เดินมาประมาณ2นาทีก็นี่ค่ะ จะเจอร้านนี้คือเดินผ่านมาประมาณ3รอบแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่เคยกิน มันชื่อว่าคิมปับชอนกุกอะค่ะ เหมือนข้างในก็จะมีอาหารเกาหลีเยอะๆเลยหลายๆอย่าง แล้วก็สามารถไปออเดอร์ได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะลองดูว่า <laughs> สั่งได้หรือเปล่า ยังไม่เคยสั่งเลย นะ มาแล้วค่ะ พร้อมควันที่ขโมง โอ้ยมันโมอ่ะ มันโมอ่ะ ก็มีข้าวนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็น side dish เนาะ เป็นไข่ แล้วก็อะไรอะเห็ดผัด แล้วก็ฮอทดอก แล้วก็อันนี้เป็น กิมจิชิเกะนะคะ เซตนี้ก็ 6,500 วอนนะคะ น้ำก็เสิร์ฟเอง จะกินแล้วนะ จะกินแล้วนะ ร้านเขาก็จะมีแบบเมนูเยอะมากๆประมาณนี้ค่ะ ส่วนมากก็จะแบ่งเป็นคิมปับใช่ปะ แล้วก็ข้าวหน้า แล้วก็พวกอากาศอาหารเกาหลีต่างๆอะค่ะ แล้วก็รามยอนอะไรก็มีนะ นี่ร้านจะเป็นแบบนี้คนไปหมดแล้ว ตรงนี้เขาก็จะทำคิมปับ แล้วตอนนี้เราก็ได้กินอิ่มแล้ว แล้วเราก็จะไปคิดตังค์ <laughs> จะบอกทำไมใช่ไหม โอ้ยค่ะไกล ไกล เดินได้เดินได้ ฉันเดินทางมาไกลในทะเล ข้ามมาถึงอีกฝั่งแล้วค่ะ ถึงแล้วโฮมพลัสจิ๋วหลิว รถมันต้องมาทางไหนนะทางซ้ายใช่ปะ ฉันก็ดูไม่เป็น
และแล้วก็มาถึงโฮมพลัส สิ่งแรกที่อยู่หน้าประตูมันเป็นไอเนี้ยแตงโมอ่ะพวกเธอ ชิ้นหนึ่งอยู่600เอ้ยไม่ใช่600 6,300 วอนใช่ปะ มันก็ประมาณ 150-160 บาท นี่ก็ประมาณนี้ มะเขือเทศ มะเขือเทศมีหลายแบบ ซึ่งเอ้ย ซึ่งมีแบบนี้ด้วยอ่ะ มะเขือเทศดำเหรอคือโทมาโต้ มะเขือเทศดำ ใช้ทำอะไรอ่ะ ใช้ทำอะไรอ่ะ อยากรู้ยังไม่เคยเห็นอาหารที่ใช้มะเขือเทศดำ ใครรู้บอกด้วย นี่ไงพวกเธอ ผักกาดที่ว่าใหญ่ และนี่มือของฉันที่ก็ใหญ่เหมือนกันแต่พอจับผักกาดแล้วผักกาดใหญ่กว่ามือใหญ่ๆของฉันอีกอะ อันนี้อะไรหัวไชเท้าใช่ปะ เจอเขาแล้ว นี่แต่อันนี้มันชื่อว่ากงนามุนใช่ปะ มันเป็นถั่วงอกที่มาจากถั่วแระเหรอ หัวน้องก็จะใหญ่ๆโตๆนิดนึง เออ แล้วถั่วงอกของฉันล่ะ ก็คืออันนี้ปะ เออมันคือน้องอันเนี้ยแหละเขาเรียกว่าอะไรนะทุนมูวอนเหรอ เออเดี๋ยววันเสาร์เอ้ยเดี๋ยววันศุกร์มาซื้อแล้วกัน จะไปทำผัดไทย ชีวิตต้องการผัดไทยมาก <laughs>
ประเทศแห่งสามชั้นย่างอะเนาะเขาก็มีแบบนี้ขายเลย แบบเป็นหมูม้วนๆสไลด์สไลด์มาให้เนื้อก็มีอันนี้เนื้อแก่หรือเปล่ายางชียางชีคือเนื้อแกะหรือเปล่า เออ เตรียมความพร้อมให้กับการกินกัน
นี่ไงของจริงไหม โกชูจังหมักเนื้อหมู เออ ก็คือมีทุกอย่างเลยอะ คือ แค่เพียงเธอหิวและมีเตาที่บ้านเธอก็มาซื้อได้เลยอะ เออ แล้วคือแต่ละแพ็คคือใหญ่มากเลย คือกินต้องอิ่มอะไม่อิ่มไม่ได้ เอ้ย เค้กกล้วยหอมอ่ะ ชุบไอ้นี่ด้วยช็อกโกแลต butter เค้ก butter เฮ้ยเราอยากกินนะแต่มันเยอะอยากกินแค่ชิ้นเดียว อยากกินแค่ชิ้นเดียวอ่ะ ซื้อไม่ได้อ่ะ8 ชิ้นกินได้ถึงสัปดาห์หน้าเลยนะเนี่ย แล้วก็มีขนมปังที่ต้องมีแบบนี้มีแบบนี้มีเค้ก แต่ก็กินไม่หมดอะทำยังไงดีเราอยากกินแค่แบบซีกหนึ่งอะ ก็ไม่ต้องกินไหมไม่ต้องซื้อเลยอ่ะ เออ น้ำส้มเอาไว้กินแก้ขัดคอติดคอฝืดคอ นี่อะไรอะ เห็ดมิลคารุ มิลคารุน่าจะแปลว่าแป้งเห็ด เห็ด ทำเหรอเห็ด ภาษาอีสานทำ เห็ดมิลคารุทำแป้งไม่ใช่ มันจะมีแป้งที่เอาไว้ทำเออนี่ไง ที่เอาไว้ทำอ๋อนี่แป้งมัน มันจะมีแป้งที่เอาไว้ใช้ทำขนมโคคุมะปังอะ แต่เรา จำไม่ได้ว่าหน้าตามันเป็นแบบไหน นี่ดีใจจุงเบย ค้นพบแล้วว่า มีแป้ง เนี่ยจะได้ทำขนมปังเอง มิลคารูน่าจะแปลว่าขนมปังเอ้ยแปลว่าแป้งเว้ย เออมีแป้งทุกอย่างเลยดีจุงเบย อันนี้เกลือ โอ้โหขายเกลือเป็นกระสอบเลยทีเดียว <laughs> ก็ดีเนาะไม่ต้องซื้อบ่อย อ๋อใช่คนเกาหลีเขาจิ้มเกลือปะเนื้อย่างอ่ะ ฮันอูทาชิ แปลว่าอะไรอ่ะ อีกครั้งเนื้อ เดินไปโอลิฟยังก็มีแบบ ทางเดินที่เป็นต้นไม้ ด้วย แต่ฉันก็มาคนเดียว ร้อนมาก ดูแสงแดดนั่นสิ เดินไปเรื่อยๆ เมื่อกี้ก็ไปที่ ตัวไปด้วย เห็นหน้าเราไหมอ่ะ เมื่อกี้ก็ไปที่ โฮมพลัสมานะคะ แต่ว่าไม่ได้ซื้ออะไรเลย ไปเดินดูอย่างเดียว แล้วก็สำรวจราคาตลาด พวกมาม่า น้ำดื่ม ข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า สุดท้ายแล้วโอป้าบอกเธอซื้อที่เว็บไซต์เหอะ ซื้อที่แอปเถอะอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาก็มาส่งให้ที่บ้านฟรีด้วยค่ะ ค่า พวกราคาอะไรต่างๆมันก็เท่าๆกัน ก็เลย สรุปว่า ซื้อที่แอปแล้ว พรุ่งนี้เขาก็จะมาส่งให้ แล้วก็ พวกของต่างๆ เรายังไม่เจอยีสต์เลยอะ เราอยากทำขนมปังแต่ไม่ได้ทำตอนนี้หรอก ก็คือน่าจะต้องย้ายบ้านก่อน ซึ่งน่าจะเป็นอีกประมาณ2เดือนนะคะ ถึงจะได้ย้ายบ้าน แล้วก็ ตอนนั้นค่อย คือวันนี้ไปดูที่ Home Plus มันมีเตาอบที่น่ารักมากอันหนึ่งอะ ไม่แพงด้วยค่ะ มันเป็นเตาที่ไม่ใหญ่มากก็อยากได้นั่นแหละ เราถ่ายรูปเอาไว้แหละ แต่ว่าไม่รู้จะได้ซื้อหรือเปล่านะ แดดมันมาทางนี้เห็นหน้าเราไหม ช่วงนี้เกาหลีร้อนมากนะคะ ตอนนี้เดือนกรกฎาคมค่ะ ก็คือแบบ ร้อนเหนอะๆอะ เหนียวเหนียวตัวอะ กลางวันก็เลยแบบ ถ้าอยู่บ้านก็ต้องเปิดแอร์ ก็เลย ออกมาเดินเล่นดีกว่า เพราะว่าแบบถึงมันจะร้อนแต่มันก็มีแบบ ร่มเงาให้เราบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออไอเนี้ยเห็นคนเกาหลีใช้บ่อยใช้เยอะอะแล้วมันก็จอดอยู่ตาม ข้างทางมันใช้ไง สแกนทูไลใช่ปะ น่าจะต้องสแกนเราเสียตังค์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ พอน้องได้ตุยเย่ตรงไหนก็คือจอดไว้ตรงนั้น เดี๋ยวเข้าหลังเพราะว่าตอนนี้คือขี่ไม่เป็นที่ไทยยังไม่เคยขี่เลยอะ
กลัวขี่แล้วแบบว่า หน้าขมำไม่มีใครช่วย แล้วก็ได้ ละลาย บนพื้นไปอย่างนั้นเลย <laughs> ไม่มีใครมาเหลียวแลอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไว้โอป้ามาลอง ให้เขาช่วย ดูว่าทำยังไง เดี๋ยวจะลองขี่
และแล้วก็ถึงโอลีฟย่างแล้วโอ้ยเดินมาตั้งนาน
วันนี้ก็คือเดินเหนื่อยมากเลยอะไปเดินเฉยๆอะประมาณ3กิโล3-4กิโลแหละ เพราะว่าก็แวะนู่นนี่นั่นด้วยอะค่ะ ก็คือเดินไปโอลิฟยังก็คือจุดมุ่งหมายเราคือไปโอลิฟยังเพราะว่าอยากไปซื้อ blush on แค่นั้นแต่ว่าก็คือ เดินไปเรื่อยๆอะค่ะ มันก็จะมีทางเดินต่างๆอะไรเงี้ย เป็นทางจักรยาน มีแบบพวก ต้นร่มไม้อะไรเงี้ย มันก็เดินไปเรื่อยๆก็คือไม่เหนื่อยหรอก เอ๊ะ หรือเหนื่อย <laughs> ก็ คือมันร้อนไง มันก็เลยเหนื่อย แต่ว่าถ้าเป็นหน้าหนาวคิดว่าก็คือไปได้เรื่อยๆอะค่ะ ถ้าแบบ มีเวลามากพออะไรเงี้ย มันโอเคเลยที่จะเดินไป ในระยะเวลาประมาณ เอ้ย ในระยะทางแบบ1กิโล 2กิโลอะไรเงี้ย คิดว่าเดินได้ ใช่ แต่ว่าในหน้าร้อนก็จะเหนื่อยนิดนึง หน้าก็จะทำการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันทำการเมือก <laughs> ทำน้ำเมือกออกมา มันก็จะหน้าแบบดิวอี้ที่เกินไปหน่อย <laughs> นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามชมยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์ได้เลย อยากให้มีอะไร อยากให้มาทำอะไรในเกาหลีอะไรเงี้ย บอกได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ